คนเฮาถ้าบ่ในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศคิดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณบ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตั้งกำลังเกียรติตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ขอเชิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน แปดโมงเช้าเป็นต้นไป มีตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง แล้วประกันนะเจ้า ที่วิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ไทยวิไล ยืนนานตั้งสมานสามัค เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่ ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงเขาดูไม่เบื่อ ถ้าใครที่เชื่อกินเนื้อฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงว่าไม่มีใครคม ถ้าใครสนิทสนมกินนมฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงเขาก็ชมเราเอ่ย ถ้าได้ชิดเชยกินเนยฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงนะเขาชมทั่วหน้า ถ้าใครราคากินปลาฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงนะเขาชมเราอยู่ ถ้าใครเคียงคู่กินหมูฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
แม้ผู้หญิงก็ชมกันลั่น ถ้าใครเป็นคู่มันละกินมันฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพปะกันได้ก็วันจันทร์แผ่วันพุธหกโมงเกินถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการเจ้า ช่วงนี้สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่หากก็มีกิจกรรมการหน้าสีเขียวครอบครัวมก.กู้วันเสาร์แปดโมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่บ้านแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.นำสินค้าเกษตรที่ผลิตมาจำหน่ายโดยตรงตึงก้าไม้พันธุ์ดีผักปลอดสารพิษนวัตกรรมท้องถิ่นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆเกษตรกรเปิ้นผลิตเองจำหน่ายเองราคาเป็นกันเองนะเจ้าบ้านมะแกดน้อยตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่สามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่โทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปดสถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะและเป็นสถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดินนะเจ้า เอาล่ะเจ้าตอนนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพกับร้อยตรียุทธชัยเศรษฐีธัญญาหารวิทยากรจิตอาสาผู้ฟังครอบครัวมก.เฮาในการสาธิตการแปลงกลเพิ่งราคาประหยัดนะเจ้ารายละเอียดเป็นจะได้เฮาไปพบกับเปิ้ลในช่วงนี้กันดีกว่าเจ้า
หยัดอาจจะไม่ถึงซาวบาทนะครับ เพราะว่ายางนี่ส่วนใหญ่เขาจะทิ้งแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยว
อันดับแรกก็คือเมื่อเราได้ยางมาแล้วนะครับ ได้ยางมาแล้วเราก็หาวิธีเจาะรูครับ เจาะรูจะเจาะวิธีไหนก็ได้ แต่ที่ผมใช้ก็คือใช้สว่านเจาะครับ เมื่อใช้สว่านเจาะแล้วพยายามใช้ใบเลื่อยนะครับ ใช้ใบเลื่อยตัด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 ข้างๆให้มันเป็นรูเราจะได้ไอ้วงกลมๆข้างในนี่ทิ้งไป เราจะเหลือรูนะครับพอเหลือรูแล้วก็นำยางไปล้างให้เอี่ยมสะอาด เพราะว่าถ้ายางเอี่ยมสะอาดแล้วจะไม่มีกลิ่นยางครับ เมื่อยางเอี่ยมสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วไปผึ่งแดด เมื่อผึ่งแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาจุดนี้เลยครับคือ ผมขอเชิญดูทางนี้เลยครับ
ค่ะ วิทยากรกำลังสาธิตนะเจ้า ร้อยตำรวจตรียุทธชัยสิทธิธัญญาหารค่ะ
จะเป็นจุดแรกจะเป็นแบบนี้ครับจุดแรกจะเป็นแบบนี้เราจะหา วัสดุอะไรก็ได้ครับจะเป็นท่อ พี วี ซี หรือจะเป็นขวดน้ำที่เป็นกระบอกกระบอกอย่างนี้ครับเนี่ย แบบนี้สามารถใส่เข้าไปเพื่อให้ผึ้งมาเกาะก่อนเข้ารัง เมื่อได้ขั้นนี้แล้วนะครับขั้นสำเร็จก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ สำเร็จก็คือ ข้อหนึ่งจะต้องมีฝาข้างล่าง ฝาข้างล่างเพื่อป้องกันไม่ให้ สัตว์ พวกนกพวกอะไรเข้ามาได้ก็เพียงแต่ว่าเราจะ ป้องกัน มดปลวกไม่ให้ขึ้นมาแต่มดปลวกที่สำคัญคือตรงเสาขาผึ้งนี่เราจะต้องทาด้วยน้ำมันเครื่องเก่าครับใช้ผ้าชุบน้ำมันเครื่องเก่าแล้วก็มาพันพันพันด้วยครับป้องกันมดป้องกันปลวก แล้วก็ฝาที่สำคัญนะครับการเลี้ยงผึ้งโขนสำคัญอยู่ที่ฝาบนเนี่ยครับเนี่ยเพราะว่าผึ้งจะต้องมาเกาะทำรังที่นี่ พอผึ้งมาเกาะทำรังที่นี่เสร็จแล้ว อะไรอ่ะเราเพิ่งจะอ่าเราต้องปิดไว้ก่อนครับ จะปิดไว้ก่อนว่าผึ้งเข้ารังเสร็จแล้วมาทำรังที่นี่แล้ว เราจะได้น้ำผึ้ง ได้น้ำผึ้งคือผลผลิตออกเป็นจุดโน้ตเลยครับผลผลิตของการเลี้ยงผึ้ง หนึ่งโขนก็จะได้ไม่มากนะครับจะได้ประมาณ หนึ่งขวด หรือสองขวด หนึ่งขวดหรือสองขวด เอ่อต่อหนึ่งเดือนครับ ได้ไม่มากครับผึ้งโขนนี่เป็นผึ้งที่ว่าเราเลี้ยงด้วยน้ำตาลก็ไม่กินเขาจะหาเฉพาะเกสร ดอกไม้ในธรรมชาติเท่านั้นเองครับได้ไม่มากไม่เหมือนผึ้งพันธุ์อิตาลีครับผึ้งพันธุ์อิตาลีนี่ จะได้ประมาณสองขวดสามขวดต่อเดือน ผึ้งโขนนี่จะได้ประมาณหนึ่งขวดถึงหนึ่งขวดครึ่งนั่นแหละครับต่อเดือนต่อโขนด้วย ได้น้อย แต่ไม่มีต้นทุน ไม่มีต้นทุนค่าน้ำตาลไม่มีอะไรเลยมีแต่ต้นทุนเนี่ยแค่นี้เองครับเนี่ย ก็สามารถใช้ได้หลายปีครับเพราะว่า ยางเป็นสิ่งที่ทนทานมากครับไม่ค่อยสึกไม่ค่อยหลออะไร ก็ง่ายๆครับการเลี้ยงผึ้งโกน
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงครับเดี๋ยวถามว่าเอาอะไรมาล่อมันหรือว่าให้มันเกาะอยู่ตรงไหน
สิ่งล่อนั้นไม่จำเป็นต้องมีเลยครับไม่จำเป็นต้องมีแต่ขอให้เรามีบริเวณบ้านเรามีดอกไม้ไว้มากๆแล้วก็หัน <coughs> หันจุดนี้นะครับไปทางทิศตะวันออกครับคือหันไปทาง ตะวันขึ้นเพื่อเอ่อพอแสงอาทิตย์เข้ามาแล้วจะเข้าไป อยู่ข้างในโกนผึ้งก็จะตื่น สามารถไปปฏิบัติงานเก็บน้ำผึ้งน้ำหวานเกสรอะไรได้ครับ
เขารู้ได้ไงว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะต้องเข้ามาอยู่ในเนี้ยผึ้งอ่ะเขารู้ได้ไง เราไปแนะนำเขายังไง
อ๋อเขามาสำรวจครับจะมีผึ้ง survey มาครับ
แล้วครับ
ผึ้ง survey ก็คือผึ้งที่จะพร้อมที่ขยายรัง พอผึ้งจะขยายรังนี่เขาจะ survey ไปทั่วหาหนึ่งแหล่งอาหารสองแหล่งที่พักพิงที่ ปลอดภัย ส่วนมากเราจะเห็นผึ้งโกนจะอยู่ตามหลังคาบ้านที่เป็นฝ้าเพดานมากๆเลยครับแล้วก็ตู้ลำโพงฝ้าเพดาน แล้วก็ตามโพรงไม้ตามถ้ำ
ไอ้ไอ้ไอ้อันนี้มันชนิดเดียวกันไหมกับไอ้ที่มันเกาะตามกิ่งไม้หรือคนละชนิดกันผึ้งไอ้ชนิดนี้
ผึ้ง ชนิดเดียวกันครับแต่เกาะตามกิ่งไม้นี่จะมีหนึ่งผึ้งมิ้ม สองผึ้งหลวงใหญ่มากดุ สามผึ้งโกน ก็จะมีผึ้งอยู่หลายชนิดนะครับในประเทศไทยมีหลายชนิดแต่ที่เราจะเลี้ยงได้นี่ก็คือผึ้งโกนครับเพราะว่าจะทำรังหลายรังจะเป็นอย่างนี้เลยครับหนึ่งรังสองรังสามรัง
อ๋ออยู่บนกระดานเนี่ย
เพื่อได้น้ำหวานมาก
เขาเขาอยู่อยู่บนนี้ใช่ไหมครับ
ๆครับครับก็จะไม่เกาะในลักษณะนี้เลย
อยู่บนกระดานแต่แต่แต่จะไม่ทำตรงนี้นะ
ไม่ไม่ทำครับตรงนี้ไม่ทำครับ
อ๋อครับครับครับ
แต่ถ้าไม่มีตรงนี้เต็มแล้วนะครับตรงนี้เขาก็ทำ ถ้าถ้าถ้าตรงนี้เต็มแล้วก็ตรงนี้แน่นอนละ
ถ้าถึงเวลาเราเราเอ่อจะจะเอาน้ำผึ้งอ่ะมันต้องหงายยังไงยังไง
อย่างนี้ครับเวลาเราจะเก็บน้ำผึ้งเราต้องหงายโทษนะครับ
อ๋อ
น้ำผึ้งเราต้องหงายอย่างนี้ <coughs> มันจะเป็น <coughs> ผึ้งจะมาเกาะในแนวนี้นะครับผึ้งจะมาเกาะในแนวปุ๊บเราต้องเอามีดมีดค่อยๆตัดอย่างนี้ครับตัดตัดตัดออกมาแล้วยกไปทางหลวงใส่ ฉะนั้นครับใส่กระมังของเราที่มีผ้าขาวบางไว้เพื่อกรอง จับ
นี่เราเราเราต้องป้องกันมันต่อยยังไงเวลาเราไปยุ่งกับเขาเนี่ย
โอ้โหป้องกันต่อยคือหนึ่งต้องใส่หมวก ใส่หมวกที่มีตาข่ายนะครับ
ครับ
สองเสื้อต้องเป็นแขนยาวและตรงนี้ต้องมัดมัดตัวอย่างนี้ครับใช้ยางรัด แค่นี้แหละครับหนึ่งหน้าสองมือ กันผึ้งต่อยแต่ตรงอื่นเขาจะไม่ต่อยต่อยก็ไม่ค่อยเป็นไรไม่ค่อยเจ็บ
อัน
ครับครับ
ตกลงเป็นวัสดุมี รบกวนทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับหนึ่งยางนอกครับที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่งยางนอกรถยนต์ครับ
มี
ยิ่งเก่ายิ่งดีและยิ่งไม่มีดอกยิ่งดีเพราะจะได้เจาะง่ายๆสองฝาปิดบนเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับเพราะว่าผึ้งจะต้องมาเกาะที่ฝาปิดบนสาม กับฝาปิดบน กับเป็นแผ่นไม้ก็ได้ครับเป็นแผ่นเอ่ออะไรอะเรียกว่าแบบฝ้าเพดานนะครับเป็นคล้ายๆอะไรนะกระเบื้องแผ่นเรียบอ่าได้ครับกระเบื้องแผ่นเรียบก็เกาะ หรือถ้าไม่มีอะไรจริงสังกะสีก็ยังได้เลยครับ สังกะสี อีกประการหนึ่งก็คือไงอ่ะ บนบนโกนผึ้งนะครับควรจะต้องมี หลังคา สำคัญมากเลยครับเพราะว่าหนึ่งป้องกันแดดป้องกันฝนกลับอย่างนั้นก็ได้
กันได้อีกที
หรือจะมีอะไรก็แผ่นแผ่นเดียวก็ยังดีครับ สำคัญมากเลย หลังคา ครับอุปกรณ์ในการเจาะนั้นก็หนึ่งสว่านสองสิ่วหรือจะทำอย่างไรก็ได้ให้มันเป็นรูให้ได้เท่านั้นเอง
เออ
ครับทำยังไงก็ได้ให้เป็นรูก็ได้กลมก็ได้เหลี่ยมก็ได้อะไรก็ได้ครับ
ไอ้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 ความมั่นคงแข็งแรงไอ้ตัวเนี้ยเราเราจะต้องไปให้เขาทำใช่ไหมเนี่ยถึงจะเอามายางมาวางได้เนี่ยไอ้
ครับ อ๋อ ขาตั้ง อย่างโน้นก็ได้ครับเป็นไม้ไผ่อย่างนั้นก็ได้ครับ
อ๋อครับ
หรือ ผมก็คือไงให้มามาตรฐานให้แข็งแรงหน่อยเพราะอยากใช้หลายปีก็คือใช้เหล็กออกเลยครับ
เออ
<laughs> ขาตั้งไม่เท่าไหร่
อันนี้ อันนี้เราทำช่องนี้ได้หนึ่งช่องนี้ใช่ไหมครับอีกอีกเล่นหนึ่งตรงนี้อีกช่องใช่ไหมครับหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องครับช่องเดียวครับ
อืมช่องช่องเดียว
ครับช่องเดียวครับ ครับ
ข้างข้างในล่ะคะที่เมื่อกี้คุณพ่อถามว่าเป็นอะไร ตรงที่รองใต้ยางรถยนต์
อะไรก็ได้ครับเป็นแผ่นๆอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นสีมืดๆนะครับ
กันไม่
เป็นอย่างนี้ก็ได้เป็นแผ่นกลมแผ่นเรียบแผ่นอะไรก็ได้ขอให้ข้างในให้มันมืดๆได้ครับได้ทั้งนั้นเลย ขอให้ป้องกันเอ่อศัตรู
ไม่ให้เข้ามา
ครับไม่ให้เข้ามาพวกนกหนูกิ้งก่าอะไรเงี้ยครับ แค่นั้นเอง
เจาะรูมันด้วยเหรอคะ
ไม่ต้องเจาะครับ <laughs> อันนี้มันมีรูอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้อุด <laughs> ครับ ครับไม่คือไง ไม่จำเป็นจะต้องสนิทครับ ขอให้เอ่อมันป้องกันเอ่อพวกนกพวกหนูอะไรได้ นกหนูจิ้งจกอะไรเงี้ยครับ
พวกนี้เขาชอบเข้ามากวนนะ
ครับมันคอยจะมากวน แต่ก็ไม่จำเป็นนักครับเพราะว่าผึ้งมันก็มีระบบป้องกันของมัน
ใช้เวลาเท่าไหร่จะพึ่งเข้า
มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมครับ ถ้า เราหนึ่ง มีแหล่งอาหาร สองมีแหล่งน้ำ แล้วก็ร่มรื่น ผึ้งอยู่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ไปไหนเลยแล้วครับ อยู่เป็นปียังได้เลย
ถ้าไอ้ไอ้ผึ้งไม่อยู่ไอ้ตัวต่อเข้าไปนี่ยุ่งเลยนะเนี่ย
นี่แหละครับศัตรูสำคัญของผึ้งก็คือหนึ่งนก สองตัวต่อ สามไร นี่คือศัตรูของผึ้งเลยครับ ผมก็ยอมรับว่าแก้ยากมากเลยนกเนี่ยครับ เพราะผมก็ไม่กล้ายิงนก เพราะกลัวบาป <laughs> สองตัวต่อเราก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็มีหลายท่านครับ เขาพยายามทำที่ดักต่อใช้ขวดน้ำอะไรเนี่ยครับ ดักต่อก็พอได้ครับ แต่จะมีฤดูหนึ่งที่เนี่ยแหละครับเนี่ย ถ้าฤดูหนาวและฤดูร้อนแล้วจะมีน้อย ก็ มันก็พออยู่ได้อะครับ พออยู่กันได้ ตัวนกกับตัวต่อ แล้วก็ตัวไรนี่ โอ้โห เป็นศัตรูของผึ้งจริงๆเลย <laughs>
แล้วตอนนี้เกษตรกรสามารถจะเอากลเพิ่งแบบนี้ไปตั้งในสวนลำไยได้ หรือว่าสวนมะม่วง หรือว่าสวน
ทุกอย่างเลยครับ ขอให้มีดอกไม้ มีน้ำหวาน มีเกสร ผึ้งชอบแน่
เราเราตั้งใต้ต้นไม้หรือว่าเอาเอาที่โล่งๆยังไง
ต้นไม้ดีกว่าครับ ให้เป็นแสงแดดลำไรลำไรครับ <laughs> ก็ งานหลังเกษียณเล็กๆน้อยๆครับ เพื่อไว้สำหรับ เพื่อไว้เป็นยาดองเหล้าอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เป็นยาดองเหล้าวันละเป๊ก
มีคำถามอื่นๆทำกับเจ้าพ่อ
นะครับ มัน เป็นคำถามนี้มัน ถ้าว่าเป็นยางรถขนาดไหนก็ได้เนาะ
ขนาดไหนก็ได้ครับ
น้อยก็ได้ใหญ่ก็ได้แล้วเขาจำเป็นต้องเอาทำให้มันสูงขนาดนี้
ครับ
หรือว่า
มันไม่จำเป็นครับ ชั้นเดียวก็ได้ครับ
อ๋อครับครับ
ชั้นเดียวก็ได้แต่เราได้น้ำผึ้งน้อยนะ ถ้าเราชั้นเดียวก็ได้ แต่ได้น้ำผึ้งน้อย ครับ
บ้านทดลองเนี่ยเป็นการทดลองกันได้นะ
ครับ เป็น เอ่อ เป็นงานที่ไม่ยากลำบากนัก ก็พอมีรายได้เล็กๆน้อยๆหลังเกษียณครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะใช้แต่บำนาญอย่างเดียว
ศึกษาไปในตัวก่อนเนาะเนี่ย
ครับ
ยังมาทำเป็นอาชีพเลยเนาะ
ครับ
อาจารย์จรูญมีคำถามกับเจ้าเพิ่มเติมช่วงท้าย
ก็ก็ผมมีคำถามนะครับแต่ผมใช้ขนไม้ ครับ นะขนไม้แล้วก็ทำ ครับ ผมจ้างเปิ้นลังหนึ่งห้าร้อย ครับ แล้วซื้อไม้เปิ้นเป็นไม้ไม้ไม้สักเก่านะฮะแล้วก็อยู่หลายคนเนี่ยสัก เจ็ดแปดคน ครับ ตรงหูวิธีการทำเนี่ยวิธีการก็เอาเอาน้ำผึ้งเนี่ย
ในส่วน
มันปิ้นขึ้นมันเอาเข้าท่าครับ ผมเอากำเดียวหมดฮะได้กำสี่ห้าขวดได้กะ อันไหนนะ มันก็หนีไปก็วิ่งเอาใหม่กะอันนี้ก็เนาหมูหนีนะฮะ กำหมูนะครับครับ
ขอบคุณเจ้าอาจารย์จรูญเจ้า ร้อยตรียุทธชัยเศรษฐีธัญญาหารวันนี้เรามียุทธชัยเศรษฐีธัญญาหารตอนนี้เรามี เอกสารแจกด้วยนะคะที่บอกว่ามียางนอกรถยนต์นะคะขนาดอะไรก็ได้ยิ่งเก่ายิ่งดีไม่มีดอกเนาะ
ครับ
แล้วก็มีฝาปิดข้างบนตัวนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นข้างล่างด้วยจะเป็นไม้เป็นถาดเก่าแล้วกระเบื้องแผ่นเรียบก็ได้
ครับครับ
แล้วก็อุปกรณ์เจาะก็มีสว่านซิลแล้วก็อะไรก็ได้เพื่อจะเจาะยางให้เป็นรูตรงนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับมีดก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
มีดมีดก็ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเราไม่มีอุปกรณ์อะไรอุปกรณ์อะไรมากแล้วก็ใช้มีดก็ได้ครับพยายามเจาะให้ได้
แล้วช่วงท้ายอยากจะได้เบอร์โทรศัพท์นะคะ ติดต่อร้อยตรียุทธชัยเศรษฐีธัญญาหารเบอร์โทรศัพท์นิดนึงค่ะ
ครับศูนย์แปดหก เก้าแปดห้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าและศูนย์แปดเก้า เก้าสองเจ็ด หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดครับผม
อีกครั้งหนึ่งก็ได้เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับศูนย์แปดหก เก้าแปดห้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า และศูนย์แปดเก้า เก้าสองเจ็ด หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดครับผม
วันนี้ได้ความรู้กันเยอะเลยนะคะท่านผู้ฟังครอบครัวมกในช่วงกิจกรรมตลาดนัดสีเขียวครอบครัวมกเสาร์แรกของทุกเดือนนะคะวันนี้มารู้จักการทำโกนเพิ่งราคาประหยัดก็คือยี่สิบกว่าบาทท่านเองกับวิทยากรรับเชิญเราวิทยากรจิตอาสาร้อยตรียุทธชัยเศรษฐีธัญญาหารผู้ฟังครอบครัวมกโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ดก็สอบถามกันได้นะคะเอาละค่ะขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังและรับชมนะคะแสงเทียนเนียมทรัพย์ร้อยตรียุทธชัยเศรษฐีธัญญาหารแล้วก็ทีมงานวิทยุมกเชียงใหม่วันนี้คุณสาภาพเกษมสุขถ่ายภาพนะคะคุณ คุณพิสารเนียมทรัพย์เรื่องของเสียงนะคะทีมงานวิทยุมกเชียงใหม่นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนตลาดนัดสีเขียวครอบครัวมกทุกวันเสาร์ แปดโมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกนะคะช่วงนี้ที่ติดตามรับฟังและรับชมขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พอเวลาของรายการมกพบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงพอดี ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ก็วันจันทร์แผ่ววันพุธหกโมงเกินถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ